ตามไป
เปลี่ยนใส่กางเกงอันนี้ตัวเดียวนะคะ เปลี่ยนที่ห้องน้ำเลย นั่งรอตรงนี้ได้นะ
โอ้ย มันต้มเลย
ได้เอาน้ำลูบๆตัวก่อนได้นะคะ ระหว่างลงแนะนำให้จิบน้ำเรื่อยๆนะคะ
ต้องกินน้ำนะ
ได้ค่ะ เปิดแล้วนะ
โอเค
นั่งพิงได้นะคะ
นอนเลยนอน
โอ้ยร้อนหลังนะ
นั่งเหยียดขาได้เลยค่ะ เหยียดขาแล้วก็พิงได้เลย นั่งไปสักแป๊บก็จะไม่ร้อนแล้วค่ะ
น้ำออกอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ออกได้
โอ้ตีฟองมาก่อนนะ ถ่ายแม่บางคนร้อน
ตีฟอง
แม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ปล่อยแบบเนี้ยแหละ
ใช่ค่ะ แต่เครื่องเขาจะดับไปเองค่ะ ถ้าครบเวลาแล้ว
อ๋อ
แช่ประมาณ 20 นาทีค่ะ
เดี๋ยวไปดูแม่กันได้ เดี๋ยวค่อยกลับมาหาพ่อไป
อยู่นี่
โอเค แต่ว่า
มันสะสม
ใช่ค่ะ มันสะสม
เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้เนาะคนจะสมัยเนี้ยเลยอ่ะ คนอ่ะจะติดไปทางพวกชานม
ใช่ค่ะ
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
เขาไม่
ไอ้ที่ถ่ายแม่ยัง นี่มามีน้ำกินด้วย เป็นฟองเป็นฟอง
ฟองเต็มหน้า
ลงอ่าง ลงอ่างของแท้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ ขอบคุณครับพอแล้ว อ่า ป้าเป็นข้าวแพะ